안녕 안녕. 장미 스패너 공방 대표 로자야. 자, 걸려라. 좋아, 몸 좀 풀어보자고.
เอาล่ะคราวนี้เราก็จะมารีวิว Rodion Rosespanner Workshop ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นสาย Thermal ก็คือสายเพิ่มเกจ stagger ศัตรูให้มัน stagger ง่ายๆ ก็เหมาะสำหรับบทที่ สี่ อย่างมากเลยที่เกจ stagger มันแทบจะอยู่สุดขอบเลือดเลย งั้นมาดูที่ skill กันก่อนเลยแล้วกัน ก็ skill หนึ่งนะสี่บวกสามบวกสามเหรียญแรก Head Hit แปะหนึ่ง Thermal On Hit Gen สี่ชาร์จเหรียญที่สอง แปะเพิ่มหนึ่ง Thermal เขา ส่วน skill สอง หกบวกสามบวกสาม On Hit แปะหนึ่ง Thermal เขา เหรียญที่สอง On Hit แปะสอง Thermal ถ้าเกิดว่าเรามีสามชาร์จแล้วเหรียญที่สองออกหัวเนี่ย จะใช้เหรียญนี้ อีกครั้งหนึ่งสูงสุดสองครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยจะเพิ่มการแปะ Thermal บวกสองเรื่อยๆ ก็คือ เป็นบวกสี่บวกหก แล้วหากถ้าหากว่าเหรียญนี้ทอยเพิ่มไปอีกสองครั้งเนี่ย จะ burst Thermal ให้ทันที แล้วก็หลังจาก burst Thermal ไปแล้วเนี่ยจะลดเขาไปหนึ่ง รวมๆแล้วเนี่ยเหรียญนี้จะ ได้สิบสาม Thermal แล้วก็จะ burst ไปเลย ซึ่งเข้าใจกันก่อนว่า Thermal เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา burst Thermal ไปธรรมดาเนี่ย เขามันจะไม่ลด แต่สำหรับ Rosespanner Rodion เนี่ย แล้วก็เมอร์ซอด้วยเนี่ย มันจะเขียนกำกับไว้เลยว่ามันจะลดเขาไปหนึ่ง และสำหรับ skill สองแล้วก็ skill สามด้วยเนี่ย มันเพิ่มเขาให้แล้วก็ลดเขาให้เลย หมายความว่ามันจะ burst หายไปใน skill นั้นเลย ส่วน skill สาม ห้าบวกสี่สามเหรียญก็เป็น ห้าถึงสิบเจ็ด On use gen หกชาร์จ On hit เพิ่มสอง Thermal เขา เหรียญที่สอง Head hit แปะสอง Thermal แล้วก็ burst Thermal แล้วก็ลดเขาไปหนึ่ง skill สามก็ burst Thermal แล้วก็ลดเขาหนึ่ง แล้วถ้าหากว่าศัตรูติด stagger อยู่เนี่ยเหรียญที่สามจะ สร้างความเสียหายเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกันเลยก็คือเพิ่มสองเขาลดสองเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่จะใช้ให้เขามัน ยังอยู่เนี่ยก็คือใช้ skill หนึ่งก่อน แล้วค่อยใช้ skill สองกับสามตาม เราจะได้เขาไปอยู่ turn หน้าได้ ส่วนถ้าเราจะเลี้ยงเขาดีๆเนี่ยเราก็ใช้ skill หนึ่งก่อน เราจะได้มาสองเขา แล้วหลังจากนั้นใช้ skill สองกับ skill สามเนี่ยมันเพิ่มแล้วก็ลดในตัวมันอยู่แล้ว แล้วพอจบ turn อ่ะเราก็จะยังเหลือเขาอีกหนึ่ง ทำให้เราสามารถ stack ไป turn หน้าได้ เพราะเพราะว่า burst Thermal เนี่ย มันไม่ลด Thermal เอา stack Thermal ได้มันลดแค่เขา ส่วน Passive เนี่ย สีน้ำเงิน สี่ เมื่อ Burst Thermal จะจ่าย สาม ชาร์จ เพื่อเพิ่ม Stagger Threshold ไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจาก Burst จะ gen หนึ่ง Haste แล้วก็ หนึ่ง Blunt Damage Up ซึ่งถ้าเพิ่มไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย skill สอง เพียวๆ เนี่ย จากตอนแรกมี สิบสาม Thermal เพิ่มไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะ burst ได้ สิบแปด Stagger เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของ Rodion เนี่ยก็คือ Thermal อ่ะมันแปะไม่มาก ที่แปะมากคือ skill สองที่ได้ สิบสาม Thermal ตัวที่ซับ Thermal ได้ดีที่สุดตอนนี้เนี่ยคือตัวที่แปะ ตัวที่แปะ Thermal ได้ดีที่สุดตอนนี้เนี่ยก็คือ อิชมาเอล แอล ซี ซี บี skill สอง แค่ skill สอง skill เดียวเนี่ยมันแปะถึง สิบหก Thermal แล้วได้สี่เขาเลย แล้วมันเป็น skill สองด้วย ข้อเสียของมันก็คือมันใช้กระสุนแค่นั้น แล้วพอมันแปะสี่เขาให้ Thermal เนี่ย เราเราจะ burst ไปได้สี่ turn เลย เพราะว่ามันไม่ลดอยู่แล้ว มันลดตามจำนวน turn skill สองกับ skill สามของ Rodion มันเพิ่มให้ลดให้เลย แล้วหรือว่าถ้าเราจะให้เมอร์ซอมาแปะ Thermal เนี่ย ก็ใช้แค่ skill หนึ่งกับ skill สองพอ เพราะว่า skill สามของเมอร์ซอเนี่ยมันลดสามเขา ก็คือให้มันไป burst ของมันเองเลยก็ได้ และส่วนถ้าจะใช้ในการเล่นเนี่ย ท่านเป็นในโหมดบทที่สี่ตอนนี้ก็คือมันเป็นโหมด chain ธรรมดา เรามีสล็อตเยอะอยู่แล้ว เราให้มันเพิ่ม Thermal กันเองได้เลย เพิ่มเองแล้วก็ burst เอง ทั้ง Rodion ทั้งเมอร์ซอเลย แต่ถ้าเป็นโหมด Abnormality เนี่ย เราจะให้อิสมาเอลยิงแปะ Thermal ให้เมอร์ซอแปะ Thermal และให้ Rodion มา burst ให้ได้ เราจะเลี้ยงได้นาน เราจะเลี้ยงเขาได้นานมาก แล้ว Thermal จะ stack สูงมาก ทำให้ stagger ได้ง่าย แล้วก็ไปดูกันในเกมเลยแล้วกัน Bonnie Queen Apple ก็ส่วนที่แตกยากที่สุดก็คือราก เราจะโฟกัสไปที่การ burst รากนะ โอเค เห็นไหมอิสมาเอลแปะ Thermal ดีมาก ตอนนี้ Thermal ห้าเขาแล้ว
늦으면 메피랑 먼저 갈 거야.
แล้วหลังจากนี้ห้า turn อะเรา burst ชิวๆไปได้เลย ส่วน skill เหลืองเมอร์ซอก็ให้ไป cast กับส่วนอื่นแทนได้ อ่ะอิสมาเอลแปะ thermal เพิ่มอีก แล้วก็ Rodion skill สาม burst ไปเลยก็ได้ skill สามของฮีทคลิปก็ burst thermal ได้เหมือนกัน โอเค
가자!
ตอนเนี้ย อ่ะ อันนี้เมอร์ซอ burst ของตัวเอง
지 금 뭘 잘 못했 는지는 알기나 해.
burst ไปเจ็ด
드 라 마 에 서 봤어.
표 적 확 인. 표적 무력화.
ตอนนี้สามสิบสี่แล้ว สังเกตเกต stagger นะ
걸려라.
สามสิบสี่ สามสิบสี่
승객이 딱콩 한 번 먹였어.
stagger แล้ว ง่ายมากเลย แล้วก็ burst เขา burst thermal เรื่อยๆเห็นไหมนี่คิดว่ายัง burst thermal ต่อ สามสิบสี่
쨍그랑
เห็นไหม
부위가 조각 났 어.
มัน burst ได้รัวๆเลย
계 속해도 돼.
ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเขาได้เยอะๆ
아니야.
แล้วพอเรา burst เสร็จเนี่ย เราจะไปโฟกัสที่ทำ damage เลยก็ได้
그렇게 하죠.
ที่ผมเอาเรียวชูมาก็เอามาทำ damage นั่นแหละ แล้วเราไม่ต้องเอาตัวชนะทางมาทำ damage ได้ เพราะว่าเรา stagger ศัตรูแล้ว
늦으면 메피랑 먼저 갈 거야.
เห็นไหมตอนนี้ยังมียังอยู่เลย ต่อให้ต่อให้ลากงอกกลับมาใหม่อ่ะ ก็ stagger ง่ายๆเลย เพราะเรามี สี่สิบเอ็ด thermal แปดเขาเรา burst ได้แปด เรา burst ได้เรื่อยๆ มันไม่หมดอ่ะ
그렇게 하죠.
확인 사살.
일촉즉.
전 시작합니다.
자, 한 건 했고.
ก็คือมันทำให้ตัวใหญ่ๆอ่ะแตกง่าย เพราะว่ามันมีตัวเดียว เราโฟกัสได้ เราโฟกัสเป็นส่วนๆได้ เราเลือกตีได้ด้วย
이 정도면 너무 성공 적인 데?
มันเลย combo กันง่าย ต่อไปก็ไปดูของอ่าในโหมดในด่านสี่ สี่ขีดยี่สิบเลยแล้วกัน
외근 시작합니다.
อันเนี้ยเราเราเลือกตีไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะทำ combo ระหว่างตัวค่อนข้างยาก มันเลย burst ใคร burst มันไปเลย แต่เรามีหลายสล็อต
늦으면 메피랑 먼저 갈.
이 무슨 맛일까?
걸려라.
ส่วนเรื่องของ passive อะ ไม่ต้องห่วง
음, 제대로 찍
ยัง
숨기 기
었
ไงก็ติด
딱 콩 한
걸.
ง่ายๆ
방 먹였어.
และชาร์จเขาอะ
표적 확인.
ลดยากมาก เท่าที่เล่นมา ชาร์จเขามันหมดยาก
적들이 흔들흔들.
เพราะว่า skill หนึ่งก็เพิ่มสี่
기회 아 니야?
skill สามก็เพิ่มหก ส่วน skill สาม burst สองรอบ ใช้สามชาร์จสองรอบ หก หก หายไม่เป็นไร skill หนึ่งเรามาเรื่อยๆอยู่แล้ว ไอ้นี่สิบหก อันนี้ของอิสมาเอล แปะไปแล้วสิบหก แล้วก็ให้ heat creep burst ได้ ถือว่าโชคดี ที่มันไปอยู่ตรงนั้นพอดี
가자!
เห็นไหม burst แล้วเขาไม่ลด burst ทั่วไปอ่ะเขามันไม่ลด แต่ burst ของ Rosespanner เขามันลด
야호.
자!
เมื่อซ้อ burst ทีหนึ่งจะอยู่ประมาณสิบเนี่ยแหละ ผมไม่เคยเห็น
너, 마.
เคยอยู่ ถ้าเกิดว่ามี stack เขามาก่อน
방금 건 아무 쓸모도 없었 어.
stack thermal ก่อน burst สูงกว่านั้นได้
바보.
แต่ถ้า skill pure ๆจะอยู่ที่สิบ ส่วน Rodion skill สองอ่ะ
야호.
ถ้าเกิดว่า passive ทำงานอ่ะ burst จะอยู่ที่สิบ
이기는 편, 우리 편.
แปด ส่วนถ้า burst ไอ้พวกหุ่นยนต์พวกนี้จะอยู่ที่ยี่สิบสี่ ให้สรุป Rodion เนี่ยก็คือตัวที่ทำให้สาย burst thermal เนี่ยเฉิดฉายมาก
걸 려 라.
ด้วย passive เนี่ยที่เพิ่ม Stagger Threshold ไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ thermal ที่ burst ได้แล้วเนี่ย มันทำให้
표적 확인.
เกจ stagger มันขยับแบบเห็นได้ชัดเลยว่ามันขยับ แล้วส่วน damage เนี่ยก็ถ้าศัตรู stagger ยังไงมันก็แรงหมดอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของการ gen ชาร์จเนี่ย gen เองใช้เองได้สบายมาก passive ใช้สามชาร์จ แต่ skill หนึ่งก็ gen ไปแล้วสี่
걸 려 라.
ส่วนที่ระวังก็คือ skill สองอะ ถ้าเกิดว่าใช้ตอนชาร์จไม่ใช่สามบวกอะ มันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
그 래도
เพราะฉะนั้น turn แรกก็อย่าเพิ่งใช้ skill สองเลยใช้
언 제나 추월할 수는 없으 니까.
skill อื่นก่อนแล้วกัน สำหรับ Rodion Spanner Workshop ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ
자, 한 건 했고.
표적 무력화. 표적 완전 무력화. 이제 쓸만해졌고.